วันนี้ผมจะพาคุณมาดู 3 ข้อนะครับที่โบรกเกอร์ที่ดีนั้นต้องมี เพื่อที่จะทำให้คุณลงทุนกับโบรกเกอร์ได้อย่างสบายใจนะครับ ข้อแรกที่ต้องดูเลยนะครับก็คือใบอนุญาตโบรกเกอร์ครับว่ามีถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งโบรกเกอร์ที่ดีนะครับก็จะต้องสามารถให้เราดูใบอนุญาตได้ครับว่าเขามีหรือเปล่านะครับหากว่าโบรกเกอร์ไหนไม่มีใบอนุญาตนะครับคุณก็คงไม่อยากจะลงทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมขอดูใบอนุญาตก่อนที่จะลงทุนนะครับ ข้อที่ 2 เลยนะครับหลังจากมีใบอนุญาตแล้วโบรกเกอร์ที่ดีก็ควรจะมีออฟฟิศที่แน่นอนมั่นคงนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะลงทุนนะครับเราก็ต้องการสถานที่ที่มั่นคงถูกไหมครับถ้าเกิดว่าโบรกเกอร์ไม่มีออฟฟิศเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับแล้ววันไหนที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาคุณลองคิดดูสิครับคุณจะไปแจ้งปัญหาที่ไหนเพราะฉะนั้นข้อที่2นะครับอย่าลืมดูโบรกเกอร์ที่มีออฟฟิศแน่นอนเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับและข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายบอกเลยว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือเงินทุนคุณนะครับจะต้องเข้าถึงได้ตลอดเวลามีการฝากถอนที่รวดเร็วฉับไวยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝากเงินเข้าไปแล้วนะครับมีเงื่อนไขว่า6เดือนถึงจะถอนได้นะหรือว่าอาจจะต้องเทรดให้ได้จำนวนเท่านี้ก่อนนะกำไรเท่านี้ก่อนนะถึงจะถอนออกได้นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนคุณได้ตลอดเวลานะครับแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ทันจะถึงกำหนด6เดือนที่กำหนดแล้วเขาเชิดหนีแล้วครับอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงทุนในโบรกเกอร์ที่ปลอดภัยไว้ใจได้เงินทุนคุณควรจะเข้าถึงได้ตลอดเวลาและก็เข้าถึงได้ 100% ไม่มีเงื่อนไขครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะลงทุนเทรดในโบรกเกอร์ไหนนะครับก็อย่าลืมดู3ข้อนี้ให้ดีด้วยนะครับ